ติดเร็วๆโอ้โห น้องแอนเขาเป็นบอทตัวเนี้ย
ก็คือแบบ เขาจะบอกว่าน้องแอนน่ะชวนเขามาแล้วมันยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลย
ชวน ชวนเหมือนกันเมื่อกี้แต่มันกดไม่ทันมันเริ่มก็
เอ้าชนะเฉย
ไม่ได้ยิงใครเลย เอาเอา เธอเห็นเขาปะ
หึ
เธอเห็นเขาทำอะไรอยู่
ยืนเฉย
อ้าว
ๆไม่เขายังไม่ได้โหลดทับได้เลย
ไปโหลดเลยนะ
อืม มึงโหลดมาเองไม่ได้โหลดอะไรเลยเอ้ยข้างหน้าวะ
โอ้ยเธอเขาล้มเธอ เธอเขาอยู่นี่
เอ้า อยู่ไหนอยู่ไหน
ออกมาออกมานี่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 เออ
ทำอะไรอ่ะ
เป็นในคนอื่นดู
มันเต้นบนหัวได้ลองดิ
อ่ะ ได้
หืม
ไม่ได้
มันเต้นบนหัวได้อะ
ก็เมื่อกี้หมดเวลาก่อนเธอรีบวิ่งก่อนอะ
เออก็โดดน้ำหน้าเขา
โอ้ยเธอระวังขวา
อย่างแล้ว
โอ้ยล้มอีกแล้วแม่ง
โอ้ยล้มว่ะ
ปังมาก
ถ้าเป็นน้องแอนรักสุดรักของเขานะ
เก็บเรียบ เข้าวงเลยค่ะถ้าเข้าวงเราจะชนะค่ะ เต็งถ้าเต็งเข้าวงเราจะชนะนะถ้าแบบไปนอกวงอะไปไปนอกวงเราจะชนะ วิ่งออกนอกวงเลยไงเธอ
อืม
อุ้ยเอาเรื่องอยู่
รสชาบูน้ำดำอร่อยอ่ะ
อืม
เธอชอบกินชาบูน้ำดำไหม
เขาไม่ค่อยชอบกินชาบูน้ำดำเธอลืมเหรอ
ไม่ลืม
แต่เธอชอบสั่งชาบูน้ำดำแล้วเขาไม่อยากกินเขาชอบกินต้มย
เธอชอบกินต้มยำแต่เขาชอบกินน้ำดำแต่เขาก็ชอบกินต้มยำเหมือนกัน
ำไม่แต่ทำไมเธอชอบสั่งชาบูดำมากินวะตอนนั้น
มันมีทั้งสองฝั่งปะก็ใส่สองฝั่งก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
ตอนนั้นที่ไปกินแล้วไอ้มังกรไปกินด้วยเราไปกินอะไรกันวะ
อืม ไม่เคยมีไอ้มังกรไปกินด้วย
อ๋อ
มันกินด้วยที่ไหนนะไอ้มังกรนะ
เขาไปกินกับมันสองคน
ฮะ
เขาไปกินกับมันสองคน
อ้าว
ก่อนคบกับเธอก่อนคบกับเธอไปกินชาบูชิกัน มันมาเขาไปกินอ่ะ
ครับ เลี้ยงไหม
เลี้ยงดีเม่ง
ใจปั้มปะ
ไปตามไปถึงบึงได้ไม่ไปกินออกกันเองแล้วทีเนี้ย ก็ สั่งน้ำต้มยำของกูเขาก็
First blood.
แต่เธอ แบบอืม
ไป จะซ้ำมันให้ตายเลย
Double kill.
โอ้ย เธอเธอ อยู่นี่โอ้ยมันอยู่นี่เธอระวังพุ่มไม้เนี่ย
อ๋อโหมันเป็น
อุ้ยใครตั้งไอวอลอ่ะ
มันตั้งไอวอล
โอ้มันไม่ให้มาช่วยอ่ะ เธอเร็วมันกำลังฮิวมันไม่มันไม่กินเธอมาเลยเธอยิงมาเลยเธอยิงมาเลย เย่นะคะจะซ้ำมันเองเขาหมัน
โอเคเต้นก่อนเต้นก่อน
<laughs>
Double kill.
อ่านนะ ปิดแบบเนี้ยเนาะเธอเนาะ
อะไรนะ
ก็เขาจะก็เธอจะมาช่วยแฟนทำไมต้องตั้งผิดอย่างนี้ด้วย
<laughs> ขอระเบิดมั่งดิสองก้อน
และ เงินเธอหมดเหรอ
อืม
อุ้ยทำไมเขาซื้อระเบิดไม่ได้แล้วอะเธอเขาขอก้อนนึงดิ
มามามันตรงเขาดิ
ไหนอะอยู่ไหนอะ
ข้างล่างเนี่ย มายัง
เจอแล้ว
เราไปข้างหน้าเลย อ้อมมันไม่รู้หรอกมันโง่
เดี๋ยวเรื่องไงมันโง่อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันยิงใครก็ไม่รู้โง่ทั่ว มัน
เขาวิ่งไล่มันอยู่มันยังไม่รู้เลย
อืม
แต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซ้ำ เอ้ยเอ้ยหลบก่อน
โอ๊ยปาไปแล้ว
เออมันอยู่ไหน
ข้างหน้าแป๊บนึงแป๊บนึงขออันนี้แป๊บ
โอ้ยมันล้มมันจะล้มแล้ว เออสวยสวยสวยเต้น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 
<laughs> เล่นอยู่คนเดียวเลยครับ
เท่เกิน
โอ้ยเธอค่าสิบเลยเหรอ
ฮะ
เธอค่าสิบพอค่าสี่